ชีวิตในทางที่เกินใคร ต้องกล้าไปในแบบที่ใครคาดไม่ถึง ไปให้สุดกับสไตล์ crossover Think XL All New Suzuki XL7
หลังจากที่เชลซีได้เซ็นสัญญาคว้าตัวติอาโก้ ซิลวา ปราการหลังจอมเก๋าวัย 35 ปี ทีมชาติบราซิลเข้ามาเสริมทัพ ก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมายนะครับ ว่าติอาโก้ ซิลวาจะสามารถยกระดับเกมรับของเชลซีซึ่งเป็นจุดอ่อนในฤดูกาลที่ผ่านมาได้หรือไม่ แล้วใครล่ะครับที่จะเหมาะสมลงไปเล่นเป็นคู่ขาของเขา วันนี้เลยเอาสถิติที่น่าสนใจจากฤดูกาลที่ผ่านมาเพื่อทำการวิเคราะห์และพาพวกเราไปค้นหาคำตอบกันนะครับ แต่ก่อนเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งช่องปาล์ม3บาท5บาทเอาไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอัปเดตเป็นประจำทุกสัปดาห์ ในซีซั่นที่ผ่านมาทีมของซูเปอร์แฟรงค์สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นทีมหัวแถวของพรีเมียร์ลีกด้วยสไตล์การเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจ สามารถสร้างสรรค์โอกาสทำประตูได้อย่างมากมาย พร้อมกับการแจ้งเกิดของดาวรุ่งหลายคนภายในทีม จนสุดท้ายทำทีมจบอันดับที่ 4 และคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าตามเป้าหมายได้สำเร็จ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทีมเราเนี่ยกว่าจะได้โควต้าเนี่ยต้องลุ้นกันเหนื่อยเลือดตาแทบกระเด็นจนถึงนัดสุดท้ายเลยทีเดียว นั่นก็เพราะว่าต่อให้เกมรุกเรายิงประตูเท่าไหร่ เกมรับก็มักจะเสียประตู หรือเรียกได้ว่าเกมรุกเป็น world class เกมรับเป็น world gas แบบไหนแบบนั้นเลยนะครับ ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเชลซีลงเล่นทุกรายการรวม 55 นัด โดนล่อเป้าไปถึง 78 ประตู นั่นเท่ากับว่าเราเสียประตูเฉลี่ยนัดละ 1.42 ลูกเลยนะครับ นั่นถือว่าตั้งแต่เราเป่านกหวีดเริ่มเกมปุ๊บสถิติเราเป็นรองคู่แข่งไปแล้ว 1 ประตูกว่าๆเลยนะครับ ในขณะที่สถิติคลีนชีทเราไม่เสียประตูเลยเนี่ยแค่ 13 เกม หรือคิดเป็นแค่ประมาณ 23% เท่านั้น ตีให้เห็นภาพง่ายๆเลยก็คือเราลงสนามไปเนี่ย4นัด มีเพียงนัดเดียวเท่านั้นแหละครับที่เราจะไม่เสียประตู จากสถิติเบื้องต้นที่ผมบอกตรงนี้นะครับ หลายคนถึงกับถอนหายใจโล่งอกกันเลย ที่ปีที่แล้วเชลซีของเราเนี่ยสามารถเข็นตัวเองขึ้นไปจบอันดับ 4 ได้ จริงๆแล้วปัญหาในเกมรับเนี่ยมีหลายปัจจัยมากๆครับ ทั้งฟอร์มการเล่นของเกป้าเอง ทั้งอาการบาดเจ็บของเอ็นโกโลกองเต้ หรือแม้กระทั่งความผิดพลาดส่วนบุคคล แต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆ นั่นคือการสับเปลี่ยนหมุนเวียนของผู้เล่นในแผงหลัง โดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับ 55 นัดที่ผ่านมาของแฟรงค์แลมพาร์ดเขาสลับใช้ผู้เล่นในแผงเกมรับถึง 12 รูปแบบนะครับ ฟังไม่ผิดเลยครับ ปีที่แล้วเนี่ยเชลซีสลับรูปแบบการเล่นในเกมรับถึง 12 ครั้ง ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าหลายๆนัดเนี่ยเราจะเห็นนักเตะมองหน้ากันเลิ่กลั่กโทษกันไปโทษกันมาในเวลาเสียประตู โดยเฉพาะยิ่งสลับแผนการเล่นในแบบแผนกองหลังมากเท่าไหร่ ความเข้าใจกันยิ่งน้อยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วลองนึกย้อนไปเมื่อปี 2004-2005 ครับ ในช่วงที่ผมเชียร์เชลซีแบบสุดลิ่มทิ่มประตูเนี่ย เราทำสถิติการเล่นเกมรับดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก เสียไปเพียงแค่ 15 ประตูนะครับ และเก็บได้ถึง 25 คลีนชีทในซีซั่นนั้น ในซีซั่นนั้นเนี่ยก่อนลงสนามเราแทบจะเดาได้เลยครับว่าใครจะได้เล่นเป็นคู่เซนเตอร์ถูกต้องเลยครับจอห์นเทอร์รี่กับริกกี้คาวาโยนั่นเองซึ่งในซีซั่นที่ผ่านมาเราต้องลุ้นแทบทุกนัดว่าซูเปอร์แฟรงค์เนี่ยจะจัดใครลงเป็นเซนเตอร์เดาถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับหรือบางครั้งก็ต้องลุ้นครับว่าจะเล่นในระบบหลัง3หรือหลัง4ตัวกันแน่ฤดูกาลที่ผ่านมาแฟรงค์แลมพาร์ดทดลองใช้แผงหลังในระบบ3ตัวเนี่ยรวมทั้งสิ้นนะครับ13นัดโดย13นัดที่ว่าเนี่ยแกก็ยังสลับหมุนเวียนผู้เล่นถึง6รูปแบบบางคนอาจจะคิดว่าหลัง3อาจจะแก้ไขปัญหาเกมรับให้เชลซีได้แน่ๆแต่เปล่าเลยนะครับไอ้หลัง3นี่แหละครับ13นัดที่ลงเนี่ยเชลซีเสียไปมากถึง21ประตูไปไปมาๆยิ่งกองหลังเยอะยิ่งงงกว่าเดิมครับดังนั้นสูตรหลัง3ดูทรงแล้วน่าจะเหมาะกับการใช้เพื่อเพิ่มพลังให้กับมาร์กอส อลองโซหรือไปเหมาะกับการเล่นกับการเจอสเปอร์ของโจเซ่ มูรินโญ่เท่านั้นนะครับในขณะที่การใช้เซนเตอร์แบ็ก2คนก็ดูเหมือนว่าซูเปอร์แฟรงค์เนี่ยของเราจะสนุกสนานในการทดลองจับคนนั้นไปใส่กับคนนี้หรือจับคู่นั้นไปคู่กับคนนี้ไปเรื่อยนะครับโดยแลมพาร์ดใช้งานมากที่สุดนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กก็คือฟิคาโยโทโมริกับเคิร์ซูมาลงเล่นด้วยกันมากถึง12นัดนี่ขนาดว่าเยอะสุดๆแล้วนะครับก็คิดเป็น1ใน5ของจำนวนนัดทั้งหมดในซีซั่นนะครับโดยปกติแล้วคู่เซนเตอร์ที่แข็งๆเสียประตูน้อยๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาลงเล่นรวมกันเนี่ยควรจะไม่น้อยกว่า 75-80% ต่อซีซั่นนะครับแต่สาเหตุหนึ่งที่แลมพาร์ดใช้โทโมริกับซูมาลงเล่นด้วยกันเยอะที่สุดก็อาจจะเป็นจากการขาดหายไปของรูดิเกอร์ในช่วงต้นซีซั่นนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ เพราะหลังจากที่รูดิเกอร์หายเจ็บกลับมาก็มีโอกาสได้ลงสนามอยู่เรื่อยๆแต่คู่ของโทโมริกับซูมาก็ลงสนามด้วยกันเยอะที่สุดก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นคู่ที่ดีที่สุดนะครับ เพราะคู่ที่มีสถิติที่ดีที่สุดคือการจับคู่กันระหว่างเคิร์ตซูมากับอันโตนิโอรูดิเกอร์ ทั้งคู่ลงเล่นรวมกันแค่7นัดแต่เก็บคลีนชีทไปถึง4นัดเรียกได้ว่าไม่เสียประตูเกินครึ่งเลยนะครับ โดยทั้งคู่เสียประตูไปเพียงแค่3ลูกเท่านั้นเฉลี่ยลงสนาม2นัดกว่าๆถึงจะเสีย1ลูกแถม7นัดที่ทั้งคู่ลงเล่นด้วยกันยังสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง5เกมดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เตียโก้ซิลวาย้ายมาร่วมทีมเชลซีดูจากอายุอานามของเขาก็คงไม่สามารถลงเล่นเป็นตัวหลักได้ครบทุกนัดแน่นอนนะครับก็คงจะลงสนามสลับกับผู้เล่นคนอื่นๆบ้างแต่ถ้านัดไหนเตียโก้ซิลวาไม่ได้ลงสนาม จากสถิติก็รู้เลยครับว่าเราควรจะยกมือเชียร์คู่ซูมากับรูดิเกอร์เต็มที่เลยครับเมื่อมีคู่เซนเตอร์ที่ดีที่สุดก็ต้องมีคู่ที่แย่ที่สุดนะครับลองเดากันดูครับว่าเป็นคู่ไหน แน่นอนครับคู่ที่หายนะที่สุดก็คือการจับคู่กันของอันเดรส คริสเตนเซนกับเคิร์ตซูมาครับเพราะทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสลงสนามคู่กัน10นัดเท่านั้นทีมก็ชิบหายวายวอดโดนเจาะตะข่ายไปถึง22นัด คือพูดง่ายๆเลยครับการันตีโดนล่อเป้านัดละ2ลูกกว่าๆแน่นอนแถมเก็บคลีนชีทได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นฟังแบบนี้แล้วเนี่ยแนวรุกต้องยิงเท่าไหร่ถึงจะพอครับดังนั้นคู่นี้จับแยกกันห่างกันให้มากที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดีนอกจากคริสเตนเซนจับคู่กับซูมาได้แย่แล้วครับคริสเตนเซนไปจับคู่กับรูดิเกอร์ก็เปื่อยเหมือนกันนะครับคู่นี้ลงเล่นด้วยกัน8นัดเก็บคลีนชีทแค่นัดเดียวเท่านั้นแถมยังโดนยิงไปตั้ง11ลูกเห็นสถิติแบบนี้คงเดาไม่ยากใช่ไหมครับว่าถ้าเลือกกองหลังสักคนก็ควรปล่อยใครออกจากทีมก็คงเป็นคริสเตนเซนแน่นอนแหละครับ ในแง่ของการเล่นเกมรับครับเรามักจะแบ่งสไตล์ในการเล่นอย่างชัดเจนนะครับระหว่างตัวชนหรือกองหลังที่มีสไตล์เน้นเข้าชนเน้นปะทะหนักๆกับกองหน้าฝ่ายตรงข้ามกับตัวซ้อนก็คือกองหลังประเภทสายดักบอลสายเทคนิคหรือสายแย่งบอลนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับกัปตัน JT ของเราเนี่ยเป็นสไตล์ตัวชนมีลูกบ้าลูกบุญเยอะขณะที่ริกกี้คาวโยจะเป็นสไตล์ตัวซ้อนครับคอยแย่งบอลเก็บกวาดให้กับจอห์นเทอร์รี่อีกทีนักเตะในชุดปัจจุบันเนี่ยดูจากสไตล์การเล่นเราเห็นได้ชัดว่ากองหลังสไตล์ตัวซ้อนหรือว่าประเภท cover จ๋าๆเลยเนี่ยจะมีแค่คริสเตนเซนคนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งหลังๆก็ออกแนว cover ด้วยสายตาซะมากกว่าในขณะที่ผู้เล่นที่เหลืออย่างรูดิเกอร์ซูมาโทโมริเนี่ยจะออกเป็นสายชนสายปะทะสายบู๊แต่จริงๆแล้วเนี่ยจากสถิติส่วนตัวซูมาที่มีรูปร่างสูงใหญ่กลับกลายเป็นสาย cover ซะมากกว่านะครับเพราะมีสถิติในการ tackle ต่อเกมน้อยมากหรือว่าในสถิติเพียงแค่ 0.8 ครั้งต่อนัดเท่านั้นในขณะที่ฟิคาโยโทโมริมีสถิติในการเข้าสกัด tackle สูงถึง 2.1 ครั้งต่อเกมและที่สำคัญนะครับซูมาเนี่ยเป็นกองหลังที่มีสถิติการทำเสียฟาวล์มากที่สุดในเกมด้วยดังนั้นพอจะเห็นภาพคร่าวๆนะครับว่าซูมาเองเนี่ยเข้า tackle ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นอกจากสกัดบอลไม่ได้ยังทะเลอะทะล่าไปเสียฟาวล์หน้าเขตโทษด้วยแต่ในทางกลับกันน่ะซูมาก็ยังมีข้อดีตรงที่แย่งบอลต่อเกมได้ดีที่สุดคนหนึ่งนะครับเขาแย่งบอลได้เฉลี่ย 1.8 ครั้งต่อเกมในขณะที่รูดิเกอร์เนี่ยทำได้น้อยที่สุดครับแค่ 0.8 ครั้งต่อเกมเท่านั้นแถมซูมายังมีสถิติเคลียร์บอลทิ้งและบล็อกบอลได้ดีที่สุดในทีมอีกด้วยโอ้โหนี่มันสาย cover ตัวจริงเลยนะครับดังนั้นไม่แปลกเลยครับที่เคมีของซูมากับรูดิเกอร์มันจะเข้ากันได้เพราะซูมาแย่งบอลเก่งกว่าในขณะที่รูดิเกอร์เนี่ยเข้าสกัดบอลได้เก่งกว่าครับส่วนนักเตะใหม่อย่างเตียโก้ซิวาเนี่ยจากสถิติต้องบอกว่าทั้งบูทั้งบุญเก็บได้หมดนะครับเข้าสกัดบอลก็ดีกว่าซูมาที่ 1.3 ครั้งต่อเกมแย่งบอลก็ดีกว่ารูดิเกอร์ครับอยู่ที่ 1.4 ครั้งต่อเกมที่สำคัญเมื่อเทียบสถิติการเคลียร์บอลทิ้งเนี่ยสถิติการบล็อกลูกยิงกับแผงหลังเชลซีทุกคนแล้วเตียโก้ซิวาเนี่ยมีสถิติที่ดีที่สุดครับแถมยังเสียฟาวล์น้อยที่สุดอีกต่างหากนักเตะระดับ world class ก็แบบนี้นะครับการเข้าบอลเนียนกว่าเสียฟาวล์น้อยกว่า นั่นก็เท่ากับว่าโอกาสเสี่ยงจากการเสียประตูจากลูก set play ในหน้ากรอบเขตโทษหรือในกรอบก็น้อยด้วยนะครับจากสถิติทั้งหมดแล้วครับผมค่อนข้างลังเลครับว่าใครจะควรจับคู่กับเตียโก้ซิลวาระหว่างรูดิเกอร์กับซูมาแต่ขอฟันธงไปที่เคิร์ตซูมาก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากตัวแปรสำคัญอีกตัวหนึ่งเนี่ยซึ่งสำคัญกับระบบของแฟรงค์ลัมพาร์ดนั่นก็คือการออกบอลจากแนวหลังหลายๆครั้งที่รู้สึกหงุดหงิดกับการแปะบอลไปมาในแนวหลังวนจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายแล้วก็ย้อนกลับไปที่เกป้าขึ้นบอลไม่ได้สักทีดังนั้นการออกบอลที่แม่นยำในแนวรับเนี่ยถึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับคริสเตนเซ่นเนี่ยมีสถิติในเกมรับค่อนข้างแย่ครับคงไม่ได้ลงเล่นตัวจริงบ่อยๆในยุคของแลมพาร์ดหรอกครับเพราะคริสเตนเซ่นเนี่ยจ่ายบอลสำเร็จเป็นอันดับหนึ่งเลยครับที่ 91.6% ในส่วนของเตียโก้ซิลวาเรื่องความแม่นยำในการจ่ายบอลถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับเพราะจ่ายบอลสำเร็จถึง 4% ในขณะที่เคิร์ตซูมามีเปอร์เซ็นต์การออกบอลสำเร็จอยู่ที่ 89% ส่วนรูดิเกอร์เนี่ยแม่นยำน้อยที่สุดเลยครับ จ่ายบอลสำเร็จที่ 86.5% ทั้งหมดนี้คือสถิติจากซีซั่นก่อนนะครับ บวกกับความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ที่คิดว่าคู่เซนเตอร์แบ็กอันดับ 1 ในซีซั่นหน้า ควรจะเป็นติอาโก้ ซิลวาจับคู่กับเคิร์ตซูมาครับ และคุณล่ะครับ คิดว่าคู่เซนเตอร์แบ็กของเชลซีในซีซั่นหน้าควรจะเป็นใคร คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย และถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังทั้งหมด สามารถกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ และพบกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ
ผมครับ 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 ขอบคุณให้ทั่วทิศไปเลยนะฮะ ก็ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับ เรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเหมือนเดิม อย่าง Blue Today ครับ เรามีทุกวันนะฮะ จันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ไฮไลท์แบบเด็ดๆนะครับ ก็นี่เลยครับ ไฮไลท์ไฟกระพริบมีประจำทุกสัปดาห์ ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ ติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะจ๊ะ